เรากำลังจะลงไป ดูว่ามันมีอะไรอยู่ข้างล่างบ้างอู้ สวยมาก ทุกคนดู ว้า
พาเที่ยวฮาวายในอีกมุมกับ EP 2 สายเที่ยวชิลติด glam แบบ luxu หน่อยๆ น่าจะถูกใจบอกเลยว่าหาด Ko Olina ตรงเนี้ยเป็นแหล่งรวมรีสอร์ทสุดหรู 6 ดาว ที่ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีที่ไหน อยากจะมาเที่ยวฮาวายแบบปล่อยใจ เขาก็จะมาเลือกพักกันที่หาดนี้คำว่า Ko Olina ในภาษาฮาวายอ่ะคือแปลว่าที่ที่ทำให้เรามีความสุขหรือว่าแบบ joyful place สำหรับใครที่มี plan ไปเที่ยวฮาวายเนี่ย หรือแบบยังลังเลว่าแบบไปดีไหมมีอะไรเที่ยวก็ยังไงลองมาติดตามดูคลิปนี้แล้วก็ Copy ลอก plan อะไรยังไงถามเข้ามาได้เลยนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กด subscribe เดี๋ยวนี้เลย bye bye ชีวิตติด glam วันนี้ไปแล้วค่ะ